ก่อนจะชมคลิปกันวันนี้นะครับ ก็ไปช่วยกด ติดตามนะครับ พร้อมกดลูกกระดิ่งจะได้รับแจ้งเตือนเมื่อเวลาที่ผมลงคลิปนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำยังไงนะเราจะสามารถรู้ได้ว่าเวลาที่เราแชทใน LINE กลุ่มนะครับ ใครที่มันชอบ อ่านข้อความแล้วก็ ยังไม่ตอบข้อความกลับมานะครับ ซึ่ง Line เวอร์ชันปกติเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะครับ เราจะเห็นแค่ว่ามีคนอ่านไว้แล้วกี่คนนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าใครอ่านไปแล้วบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปที่มีความสามารถนะครับในการที่จะเช็คดูได้ว่าใครที่อ่าน LINE ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้ตอบนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนั้นก็คือ LINE Lite นะครับอันนี้ก่อนที่จะไปใช้ LINE Lite เนี่ยเราจะต้องมา ที่ตัว Line ปกติก่อนนะครับ เพราะว่าการที่เราจะไปลง LINE Lite เนี่ยมันจะทำการล้างประวัติการแชททั้งหมด นะครับ ก็คือประวัติที่เราใช้พูดคุยทั่วไปนะครับ รูปภาพวิดีโออะไรต่างๆ จะหายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราควรจะทำการ backup มันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อไม่ถูกใจ LINE Lite เพราะว่า LINE Lite เนี่ยมันเป็น Line ที่เวอร์ชั่นเล็กนะครับ มันอาจจะมีบางฟังก์ชันนะครับที่ ไม่ทำงานนะครับ คือทำงานไม่ได้เท่ากับ LINE ปกติแหละ เพราะว่า LINE Lite เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ตัว บริษัท Line เนี่ยเขาทำมาไว้สำหรับบางประเทศนะครับที่เน็ตมันกากนะครับ เน็ตกากกว่าประเทศไทยนะครับ ก็คือ bandwidth ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะนั้นก็เลยมีแค่บางฟังก์ชันนะครับที่ทำงานได้นะครับอ่ะอันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ backup ข้อความแชทไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่า ฟังก์ชันของ LINE Lite นะครับมันไม่ตอบโจทย์นะครับ เราจะได้กลับมาใช้ Line ตัวเดิมได้นะครับ เพราะว่าการที่log on เข้า LINE Lite เนี่ยมันจะทำให้ประวัติการแชทหายหมดเลยนะครับอ่ะเราเข้าไปที่ตั้งค่าของ Line หลักก่อนนะครับ แล้วก็ มาที่ แชทนะครับ เสร็จแล้วนี่นะครับ เข้ามาที่สำรองข้อมูลนะครับ เราก็ไปเลือกสำรองข้อมูลไปที่ Google Drive นะครับ ให้จำบัญชี Google Drive ไว้นะครับ ว่าใช้ตัวไหนนะครับ แล้วทีนี้เวลาที่คุณจะไปเรียกคืนข้อมูลก็ให้เลือก Google Drive ตัวเดียวกันไปนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วเราก็กดสำรองข้อมูลก่อน นะครับ กดไปที่สำรองข้อมูลไปยัง Google Drive นะครับ แนะนำให้ทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งข้ามไปลง LINE Lite นะครับ เพราะว่าเผื่อ LINE Lite เนี่ยมันไม่มีบางฟังก์ชันที่คุณจำเป็นจะต้องใช้งานในชีวิตประจำวัน คุณได้กลับมาใช้ LINE หลักได้นะครับ เพราะว่าข้อดีของ LINE Lite นะครับก็คือแค่อ่านตัว ดูว่าใครมา อ่าน LINE กลุ่มแล้วยังไม่ตอบได้นะครับ มันสามารถเช็คเป็นคนๆได้เลยนะครับอ่ะเมื่อ ทำการ backup เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูด้วยนะครับว่าวันที่นะครับมันเป็นวันเวลาปกติปัจจุบันหรือเปล่าขนาดไฟล์ปกติไหมโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าจะกลับมาใช้ Line ตัวเดิม คุณก็เข้าโปรแกรม Line log on จะผ่าน Facebook ผ่านอีเมลอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ กลับมาที่หน้านี้ แล้วคุณก็มาเริ่มที่เลือกที่ Google Drive ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมมาที่ Backup แล้วก็เลือกกดเรียกคืนข้อมูลแค่นั้นเองนะครับ กดเรียกคืนข้อมูลมันก็จะได้ข้อมูลมาหมด อันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะออกจาก Line ปกติไปแล้วนะครับ คุณอาจจะลบ Line ทิ้งหรือไม่ลบก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเวลาที่เราเข้า LINE Lite มันก็จะถูกล้างค่าเรียบร้อยอยู่แล้วอ่ะ LINE Lite เนี่ยมันไม่มีเน็ตโซแน่นอนนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ในประเทศไทยนะครับ เพราะประเทศของเราเนี่ยเน็ตมันค่อนข้างไวนะครับ LINE Lite ไม่จำเป็นนะครับ โอเค อันนี้ก็มาโหลดที่เว็บ apkmirror นะครับ .com นะครับ ดูที่ใต้ลิงก์วิดีโอได้นะครับ ก็ให้เลือกเวอร์ชันล่าสุดนะครับ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยล่าสุดก็ 1.75 คุณก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า Line จะโดนแฮกเคิร์กอะไรนะครับ เพราะว่าไอ้ LINE Lite เนี่ยมันก็มาทำมาจากบริษัท Line Corporation เนี่ยแหละครับ เนี่ยครับเลื่อนลงมานะครับ รอปุ่ม Verify ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นไอ้นี่ เว็บนี้สามารถดาวน์โหลดได้อย่างปลอดภัยนะครับ เพราะว่านี่นะครับ APK Mirror นี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ สามารถกดดูได้นะครับ เพราะว่าทุกบิตทุกไบต์นะครับ ที่มันอยู่ในนี้จะมีการตรวจเช็คกับไฟล์ต้นฉบับนะครับ จะไม่มีใครสามารถมาฝังโค้ดที่จะมาดัก อะไรที่มันไม่ดีต่อตัว Line ของคุณได้นะครับ มีการตรวจเช็คตลอดดังนั้นปลอดภัยนะครับ โหลดจากเว็บ APK Mirror เนี่ย กดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดนะครับ เปิดโปรแกรมติดตั้งอะไรไปตามปกติ เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ กด log on ทีนี้ก็ log on ไปด้วยอีเมลนะครับ ที่คุณเคยเข้าใช้ Line นะครับ เพื่อ log on มาเสร็จแล้วนะครับ log on ด้วยอีเมล แล้วก็ log on ด้วยตัว หมายเลขเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะครับ ก็มันก็จะวิ่งเข้ามาในหน้านี้นะครับ ซึ่ง LINE Lite เนี่ยมันก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรมาก แต่คุณยังสามารถไปดาวน์โหลดสติกเกอร์ได้นะครับ แต่ไม่มีฟังก์ชันในการที่ไปกู้แชทตัวเก่ามาแล้วครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า <laughs> มันเป็นเวอร์ชันเบาๆนะครับ ฟังก์ชันที่มันมีมาก็คือเอามาคุยได้ทั่วไปนะครับ ปกติง่ายๆ ทีมเทอมผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ลองไปดูที่ setting กันเอานะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมเข้าไปดูเบื้องต้นก็สามารถโหลดธีมได้อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเช็คได้ยังไงนะครับอ่ะเราก็เข้ามาที่ตัวกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เรา เคยคุยไปด้วยทั้งหมดนะครับ แต่ไม่มีข้อความนะครับ เราต้องไปเริ่มคุยใหม่เอานะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะลองไปสักอันหนึ่งอ่ะนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มนะครับ มีทั้งหมด 97 คนนะครับ เป็นกลุ่มเกม ที่คุยอยู่นะครับ นี่นะ นี่ผมลองส่งสติกเกอร์ไปดูนะครับ เดี๋ยวลองส่งไปกลุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะเช็คได้ยังไงนะครับ ว่าใครที่อ่านข้อความของผมแล้วบ้าง ตัวเลขจะมีขึ้นโชว์เห็นไหมครับ จะเขียนว่า R2 นะครับ ก็น่าจะหมายความว่าอ่านไปแล้ว2คนนะครับ เห็นไหมครับ เราก็กดเข้าไปที่ตรงเลขเลยนะครับ ก็จะโชว์ว่าใครบ้างที่อ่านข้อความเราแล้วนะครับ ซึ่ง LINE เวอร์ชันปกติเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวนี้สามารถดูได้นะครับ ก็โอเค เอาไว้เช็คดูได้นะครับสำหรับคนที่อยากรู้มากๆว่าใครที่มากดอ่านแล้ว ยังไม่ตอบนะครับ อันนี้ยังไม่มีอ่านนะครับ ตัวนี้มีอ่านแล้วนะครับ2คนนะครับ ก็ถ้ามีคนอ่านมากกว่านี้ R ก็จะเพิ่มมากกว่านี้ นะครับ ก็มาแนะนำกันไว้ นะครับสำหรับฟังก์ชันเอาไว้เช็คตัวนี้ แต่ต้องไปโหลด LINE Lite มานะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ถูกใจ นะครับ ก็กลับไปใช้ LINE ตัวเดิมนะครับ อย่างเพราะผมบอกแล้วนะครับว่าบางฟังก์ชันใน LINE Lite มันไม่มีนะครับ แต่ถ้าใครเอาไว้แชททั่วไปธรรมดาทั่วไปผมว่าแค่ LINE Lite ก็เพียงพอแล้วครับประหยัดแบตด้วย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรมาก กินแรมน้อยมากนะครับ ตัวขนาด LINE Lite เองเนี่ยแค่1เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ โอเค ขอให้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมรูปกดกระดิ่งนะครับ จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ